แฟนผมอยากกินมะม่วงครับ ตอนนี้ก็เลยนี่เขาเอากรรไกรตัดกิ่งมาด้วยนะปั๊บนี่เวลาตัดมาแล้วโอ้สบายสบายเลยเนาะ โอ้โหจะเป็นแบบนี้นี่ครับ มาแล้วเวลาตัดปุ๊บมันจะหนีบติดลงมาได้ด้วยแบบนี้ครับ
ใช่
จะเป็นแบบการหนีบหนีบตัดมาด้วย หรือว่าจะเป็นแบบ ให้มันร่วงก็ได้ หรือจะแบบนี้ครับ ถ้ามันสูงเกินนะครับ ก็สามารถที่จะยืดเป็นแบบนี้ก็ได้ ตามที่เห็นครับ อืม กรรไกรตัดกิ่งนี่ลงมาแล้ว อันนี้เป็นลูกที่สองเห็นไหมครับพลิกอีกด้านหนึ่งครับ ลองพลิกมาดูเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราหันด้านนี้ออกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะหนีบมาลองตัดให้ดูอีกทีครับ กัดตัดปุ๊บอ่าตัวนี้จะหนีบนะครับ แล้วก็ถ้าหันด้านหนึ่งออกมันก็จะร่วงลงมาเลย จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ โอเคนะกรรไกรตัดกิ่งที่เราสามารถที่จะเอามาเก็บมะม่วงได้มะม่วงช่วงนี้นะครับ เอาไปกินกับน้ำพริกน้ำพริกปลาหวานเอานูนๆเก็บมาอีกละ นะ โอเคได้มาแล้วเคครับลองไปหาใช้กันดูครับ ติดบ้านเก็บมะละกอเก็บมะม่วงเก็บอะไรชิวๆเลยครับผม